สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะคะที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้พบกันหลายวันนะคะเพื่อนๆจ๋าสวยก็ไม่มีเวลาที่จะมาดูแลทำความสะอาดบ้านสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าติดภารกิจนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปแรกในหลายๆวันนะคะ เรามาเริ่มกันด้วยก๊อกเลยนะคะ วันนี้เห็นไหมคะว่าหลังจากที่สวยไม่ได้ดูแลหลายวันนะคะ สังเกตดูนะคะว่าก๊อกน้ำของเรานะคะมีความดำนะคะ มีคราบดำเห็นไหมคะนี่คือดำมากเลยนะคะ อยู่ดีๆก็ขึ้นดำเฉียวนะคะ เห็นไหมคะนี่คือก๊อกที่ซิงค์ล้างจานของสวยนั่นเองนะคะ แต่วันนี้สวยไม่ได้มาเอามะนาวขัดนะคะ เพราะว่ามะนาวที่บ้านไม่มีแล้วก็ยังไม่มีโอกาสที่จะออกไปช้อปปิ้งนะคะ แต่วันนี้สวยจะมาใช้ของที่มีในบ้านเช่นเคยนะคะ ของเหลือๆนั่นเองนะคะ นี่เป็นซอสมะเขือเทศนะคะ ที่สวยทานเหลือๆจากเอ่อ เอ่อของที่เราสั่งมานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋ามาค่ะ เดี๋ยวสวยจะทำความสะอาดเจ้าก๊อกนี้นะคะ ด้วย เจ้าซอสมะเขือเทศกันดูนะคะ ว่าจะออกมาขาวหรือไม่นะจ๊ะ คลิปแรกของหลายๆวันนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาใช้เจ้าซอสมะเขือเทศนะคะ สิ่งที่เรามีนะคะ ของเหลือใช้ในบ้านนะคะ ป้ายลงไปเลย เห็นกันไหม เห็นกันเนาะ นี่นะคะ สวยจะป้ายลงไป อย่างนี้เลยนะคะ เห็นกันไหม อ่ะ นี่สวยใช้สองซองนะคะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มกันเนาะ ป้ายไปเลย เห็นกันนะ ไม่รู้ว่าตั้งกล้องได้มุมหรือเปล่า ป้ายให้ทั่ว ป้ายป้าย โอ้ หอมมะเขือเทศ <laughs> หอมซอสมะเขือเทศ อ่ะ ป้ายทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ สักครู่นะคะ ให้เขาทำปฏิกิริยาสักหน่อย แล้วเดี๋ยว เราค่อยมาขัดกันนะจ๊ะ ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ห้านาที สิบนาทีก็แล้วแต่ค่ะ ว่างแล้วก็มาขัดนะคะ มาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้ฟองน้ำเก่านะคะ ที่เหลือใช้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟองน้ำที่สวย เลื่อนตำแหน่งเข้ามานะคะ เลื่อนตำแหน่งให้มาเป็นฟองน้ำที่เอาไว้ทำความสะอาดบ้านแล้วนะคะ <laughs> สังเกตดูนะคะว่าตัดแค่ครึ่งเดียว <laughs> ประหยัดนั่นเอง มาค่ะ มาขัดกันนะคะ ฟองน้ำก็เป็นแบบอย่างนี้นะคะ ไม่ไม่ใช่ฟองน้ำที่แข็งๆนะคะ เอามาขัดเลย ขัดขัดลูบๆไป ทำเบาๆไปนะคะ ไม่ได้ใช้แรงอะไร แค่ลูบๆถูๆไถๆเข้าไปให้ทั่วๆ ดูซิว่าจะได้ผลไหม ค่อยๆลูบไป เอ้า ลูกทำอะไรลูก เห็นกันไหมคะ สวยสังเกตจากสายตานะ ดูเหมือนจะขาวขึ้นนะ เห็นไหม ความดำ ถ้าใครสังเกตเห็นนะ ความดำตรงนี้เมื่อก่อนก็ดำเลยเนาะ แปลกนะ ก็ก็ขึ้นดำ อ่ะ เดี๋ยว จะเลื่อนขึ้นมาให้ดูข้างบน ความขาวขึ้นนะ ตรงนี้ ถ้าใครจะจำได้นะ ตอนแรกๆตรงเนี้ยดำเลยนะคะ ขึ้นดำ ตรงหัวก๊อกเนี่ย อ่ะ สวยขัดสักหนึ่งนาทีเนาะ นี่นะคะ ลูบๆเช็ดๆไป เดี๋ยวเรามาเช็ดออกกัน อ่ะ สวยคิดว่าน่าจะสะอาดแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยว สวยจะมาเช็ด อันนี้ผ้าก็หมาดๆนะคะ ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ชูแวบชูแวบ ชูแวบชูแวบ เฮ้ย เป็นไง วิ่งวับ เป็นไง ของเหลือใช้ของเรา ได้นะ นี่ ไม่ได้ล้อเล่นนะจ๊ะ เห็นไหม ขาวสะอาด เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู วิบวับ วิบวับ ตรงไหนไม่วิบไม่วับ เราก็ถูถู เฮ้ย มาดูผลงานกันนะจ๊ะ นี่คือผลงานของซอสมะเขือเทศนะจ๊ะ นะจ๊ะ เงาวิบวับใช่ไหมล่ะ นี่ ได้เหมือนกันนะจ๊ะ สวยหวังว่าคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้สวยด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปเงาแล้วจ้า ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย